แนวทางการดำรงตนตามมาตรฐานทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐและการร่วมขับเคลื่อนกระบวนการรักษาจริยธรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกระดับนะคะ ในฐานะของการที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยซึ่งหมายความรวมถึงทั้งข้าราชการพนักงานลูกจ้างผู้ปฏิบัติงานอื่นที่อยู่ในหน่วยงานของรัฐนะคะรวมทั้งหมดเลยนะคะซึ่งเป็นบุคลากรของหน่วยงานนั้นๆเนี่ยนะคะ เมื่อเราถูกคาดหวังเราก็ต้องมีหน้าที่นะคะที่จะสร้างผลสัมฤทธิ์ของงานให้อยู่บนฐานของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะ ตอบสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเกี่ยวข้องต่อผลสัมฤทธิ์ของงานที่เรารับผิดชอบนะคะเรามาดูบ้างว่ามีใครบ้างนะคะอันนี้พอสังเขปนะคะท่านอาจจะมีมากกว่านี้หรือว่ามีน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ของงานของเรานะคะ เพื่อนร่วมงานในทีมงานเดียวกันนะคะผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานสนับสนุนก็เป็นผู้เกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ของงานของเราประชาชนผู้เข้ามารับบริการนะคะลูกค้าจากหน่วยงานภายนอกอาจจะเป็นองค์กรบริษัทสถาบันต่างๆนะคะรวมทั้งประชาชนที่แม้ว่าเขาไม่ได้เข้ามารับบริการจากเราแต่เขามองเข้ามาในองค์กรของเราแล้วเขาถามกับตัวเองว่า องค์กรนี้เชื่อมั่นได้ไหมศรัทธาได้ไหมไว้วางใจได้ไหมนะคะซึ่งเราก็เห็นว่าทุกวันนี้ก็มีองค์กรที่ เรามักจะเกิดความลังเลละในความที่จะเชื่อมั่นศรัทธานะคะคนเหล่านี้เกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ของงานของเราทั้งสิ้นเลยซึ่งเราจะต้องประเมินเป็นระยะระยะนะคะว่า ขณะนี้ภาพลักษณ์ของเรานะคะกับความคาดหวังของเขาเนี่ยตรงกันหรือเปล่านะคะแต่ละช่วงเวลาเนี่ยความคาดหวังต่อผลสัมฤทธิ์ของงานที่เรารับผิดชอบก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะถ้าสมมุติว่าภาพลักษณ์ของเราคือเราสามารถทำงานแล้วก็ส่งมอบบริการรวมทั้งส่งผ่านความมีคุณธรรมจริยธรรมไปให้กับเขานะคะนั่นก็คือภาพลักษณ์นะคะ และถ้าตรงกับความคาดหวังของเขานะคะเราก็จะได้การยอมรับความเชื่อมั่นและศรัทธาตอบแทนนะคะมามากกว่าเงินเดือนที่เราได้รับแล้วก็มากกว่าเส้นทางความก้าวหน้าในวิชาชีพของเรานะคะอันนั้นก็คือความเชื่อมั่นศรัทธาแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะอยู่คงที่อยู่ในระดับเดียวกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องประเมินเป็นระยะระยะนะคะว่าขณะนี้ภาพลักษณ์กับความคาดหวังเนี่ยตรงกันหรือเปล่านะคะเพื่อที่เราที่จะสามารถทำงานได้ อยู่บนฐานของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ด้วยแล้วก็บนฐานของคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะคะ ทีนี้มาดูว่าผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยเกี่ยวกับพฤติกรรมตามมาตรฐานทางจริยธรรมที่เขาคาดหวังกับเจ้าหน้าที่ของรัฐมีอะไรบ้างนะคะโดยสำนักงานกอพอก็ได้ร่วมกับสถาบันที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในราชการนะคะได้ทำการสำรวจขึ้นมาก็พบว่า มีพฤติกรรมที่ประชาชนไม่ชอบเลยนะคะให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำนั่นก็คือการรับของขวัญการรับประโยชน์อื่นใดนะคะนอกเหนือนอกเหนือจากที่กำหนดเอาไว้ในบริการนะคะ และการใช้ตำแหน่งหาประโยชน์ให้กับพวกพ้องการใช้ช่องว่างทางกฎหมายนะคะหาประโยชน์ให้กับตนเองและก็งาน ด้านความรู้ที่คำนึงถึงความก้าวหน้าของตัวเองมากกว่าความสำเร็จของผู้เรียนนะคะโดยที่ผลสำรวจเนี่ยนะคะเราแบ่งกลุ่มของ คนที่เราเข้าไปสำรวจเนี่ยเป็นกลุ่มๆตามลักษณะการทำงานนะคะลักษณะภารกิจอันนี้จะเป็นภารกิจด้านการให้การศึกษานะคะสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยเขามองว่าคำนึงถึงความก้าวหน้าของตัวเองมากกว่าความสำเร็จของผู้เรียนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ อีกอันนึงนะคะคือพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เขาชอบมากที่สุดนะคะก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีมาตรฐานการทำงานและทำให้ดียิ่งขึ้นเสมอนะคะปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอดเวลามีบริการที่ดีอำนวยความสะดวกด้วยความรวดเร็วเท่าเทียมเป็นธรรมและก็ไม่เลือกปฏิบัตินะคะเต็มใจช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยไม่หวังผลตอบแทนอันนี้ก็คือเขาแบ่งออกเป็นระดับอันนี้เป็นระดับของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะส่วนระดับของผู้บริหารที่เขาชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือ สามารถปกครองเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ในหน่วยงานเนี่ยให้บริการประชาชนและปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพเต็มกำลังและก็เป็นธรรมด้วยนะคะกล้าเปิดเผยข้อมูลข่าวสารทำงานอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็ยังยึดมั่นในหลักวิชาชีพของตัวเองนะคะ ผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นหลักไม่โอนเอียงตามอคติสถานการณ์หรือคำสั่งของผู้ใดนะคะกล้าที่จะตัดสินใจและดำเนินการแก้ปัญหาความเดือดร้อนอย่างรวดเร็วอันนี้ก็คือผลสำรวจนะคะก็คือความคาดหวังเกี่ยวกับพฤติกรรมทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งผลงานด้วยหน้าที่ของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็คือนอกจากที่เราถูกคาดหมายว่าจะต้อง สร้างผลสัมฤทธิ์ของงานแล้วก็มีพฤติกรรมอยู่บนฐานของคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนดีคนเก่งที่มีคุณค่าขององค์กรแล้วเนี่ยนะคะตัวเราเองเนี่ยก็จะต้องมีความสามารถเช่นนั้นนะคะก็คือมีความสามารถที่จะสร้างผลสัมฤทธิ์ของงานและมีแนวคิดวิถีชีวิตวิธีปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมจริยธรรมโดยใช้กรอบมาตรฐานทางจริยธรรมและประมวลจริยธรรมเนี่ยนะคะมากำหนดเป็นกรอบในการประพฤติปฏิบัตินะคะเป็นพฤติกรรมของตนเองและแสดงออกเชิงประจักษ์นะคะเพื่อที่จะให้เป็นคนดีคนเก่งที่มีคุณค่าขององค์กรนะคะและส่งมอบผลสัมฤทธิ์ของงานส่งผ่านความมีคุณธรรมจริยธรรมไปให้กับผลงานนั้นด้วยไปให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เราก็จะได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาตอบแทนมาไม่ใช่ตัวเราเองนะคะที่ได้รับความเชื่อมั่นแต่ความเชื่อมั่นนี้จะส่งผลไปถึงองค์กรของเราด้วยนะคะความเชื่อมั่นศรัทธาเนี่ยไม่ได้อยู่คงที่ตลอดเวลาสิ่งที่จะเป็นตัวเติมหรือตัวตัดนั่นก็คือเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนั่นเองนะคะ เราจึงต้องสำรวจเป็นระยะระยะว่าขณะนี้ภาพลักษณ์ของเรากับความคาดหวังของลูกค้าผู้รับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยตรงกันไหมนะคะเราก็จะได้ปฏิบัติได้เต็มที่ตามภารกิจของเราให้บรรลุเป้าหมายนั่นเองนะคะ ทีนี้ หลายท่านอาจจะไม่เคยสะท้อนออกมานะว่าในแต่ละวันเนี่ยท่านได้ลงพละกำลังอะไรลงไปบ้างนะคะในการทำหน้าที่ต่างๆและยิ่งข้าราชการกลุ่มนี้นะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ เป็นด่านแรกนะคะเป็นตัวแทนของภาครัฐที่จะได้สัมผัสกับลูกค้าประชาชนนะคะเราก็จะต้องใช้มาตรฐานทางจริยธรรมประมวลจริยธรรมเนี่ยนะคะมาสร้างผลสัมฤทธิ์ของงานแล้วก็ส่งผ่านความมีคุณธรรมไปนะคะแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาเราต้องใช้พละกำลังมากมายนะคะใช้ทั้งความรู้ทักษะสมรรถนะและก็วิชาชีพของเรานะคะเราต้องมีเรื่องของ การใช้ทักษะคิดนะคะการนำเสนอการให้คำปรึกษาแนะนำการตอบข้อหารือนะคะการประสานเครือข่ายการเจรจาต่อรองแล้วก็การโน้มน้าวจูงใจการคัดค้านอย่างเหมาะสมแล้วก็การสื่อสารอย่างมีตรรกะนะคะมันอาจจะมีมากกว่านี้นะคะมีมากมายเลยที่เราต้องลงกำลังลงไป แต่เมื่อมีมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นมาเนี่ยนะคะหรือประมวลจริยธรรมเนี่ยนะคะก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นให้อยู่บนฐานของคุณธรรมจริยธรรมโดยคำนึงถึงว่าอะไรควรเลือกทำเลือกไม่ทำตามมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะเราการตัดสินใจของเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างรวมทั้งด้านจริยธรรมนะคะและ การปฏิบัติที่เป็นธรรมต่อทุกกลุ่มที่เป็น stakeholder หรือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ของงานที่เราทำนะคะเราต้องรู้ว่าอะไรคือความเสี่ยงของการขาดจริยธรรมนะคะต้องรู้เท่าทันแล้วก็รู้ว่าโอกาสเสี่ยงต่อการทุจริตเนี่ยคืออะไรบ้างเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงนะคะและที่สำคัญมากๆก็คือต้องเข้าใจนะคะว่าจริยธรรมเนี่ยเป็นยังไงจะดียังไงนะคะตระหนักว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมีคุณค่ากับตัวของเรางานของเราทีมของเราและก็องค์กรของเราอย่างแท้จริงแล้วก็ร่วมพลังกันนะคะในการที่จะขับเคลื่อนกระบวนการรักษาจริยธรรมนะคะทีนี้มีปัจจัยแห่งความสำเร็จอยู่ของการขับเคลื่อนกระบวนการรักษาจริยธรรมที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องตระหนักรู้ด้วยนะคะ คืออันแรกเนี่ยนะคะผู้บริหารต้องแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจจริงไม่ใช่ประกาศวันแรกแล้วก็หยุดเลยอย่างเงี้ยนะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องมีความเข้มแข็งเป็นอิสระจากงานประจำนะคะมีช่องทางการร้องเรียนการแจ้งเบาะแสมีการสร้างกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนกระบวนการรักษาจริยธรรมมีสื่อคู่มือนะคะมีอะไรก็ต่างๆที่เข้ามาเป็นอาจจะเป็นกิจกรรมก็ได้ให้ให้มีความชัดเจนนะคะแล้วก็รณรงค์เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะคะมีเครื่องมือประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมและนำผลของการประเมินนั้นมาผูกเชื่อมโยงกับการบริหารงานบุคคลนะคะต้องมีการวางระบบกำกับติดตามผลแล้วก็รายงานผลด้วยนะคะแล้วก็ใช้เครือข่ายทุกเครือข่ายเลยนะคะในการทุกภาคส่วนเลยในการขับเคลื่อนนะคะ สิ่งสำคัญมากๆของปัจจัยแห่งความสำเร็จคือทุกคนในองค์กรต้องรับรู้เข้าใจตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็ร่วมพลังกันในการขับเคลื่อนนะคะ ทีนี้ก็มาถึง ข้อสรุปนะคะในบทเรียนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกับความความคาดหวังของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องว่าเขาคาดหวังอะไรบ้างนะคะและในฐานะที่เป็นกลุ่มที่ถูกคาดหวังให้เป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ให้ใส่ใจจริยธรรมเนี่ยนะคะจะมีแนวทางการดำรงตนยังไงในการทำหน้าที่เพื่อที่จะสร้างผลสัมฤทธิ์ของงานแล้วก็มีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับประมวลจริยธรรมร่วมขับเคลื่อนกระบวนการรักษาจริยธรรมให้เกิดขึ้นจริงในองค์กรด้วยนะคะ